ย่างซี้น
เออ ย่างซี้น เป็นจั่งใด นัวบ่
นัว
คุยเอา
คิดอยากค่ะพี่น้อง ตำถั่ว นี่
ใส่กับแจ่วขมลองเบิ่งก่อน
ครับ
มาพี่น้องมา ย่างเนื้อครับ มื้อนี้ครับ ย่างเนื้อกินกับตำบักถั่วนะครับ กับแจ่วขม โอ้ เบิ่งครับ หมักซอสเด้อครับเนี่ย หอมห่วยห่วย โอ้ บรรยากาศ ปาด มาพี่น้องมา ได้ย่างซี้นครับมื้อนี้ ย่างซี้นหอมๆ กินกับตำบักถั่วกับแจ่วขมนี่ครับ ซอยไว้ก่อนครับ มันจั่งบ่เสียเวลา หมักซอสเด้อครับมื้อนี้ บ่าวเชนหมักซอสนะครับ แซ่บๆ โลด โอ้ ผีเหียลง อันนี้เสือฮ้องไห้ เสือร้องไห้ งามเลยฮะ โพด โพด โอ้ย
มีดเข้า
เข้าโพดพุ้นแหละ แต่ว่าเสือมันหยาบ โอ้ เหียลงเบิดล่ะ เอา เดี๋ยวซอยก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตซอยก่อน อันนี้เป็นเนื้อลาย โอ้ย ซอยแล้วล่ะครับพี่น้อง เบิ่งพุ้น ตำบักถั่ว แจ่วขมๆ ผักอยู่ทางข้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนกับแม่น้องลูกกี้ได้ย่างซี้น ปิ้งซี้นนะครับ กินกับตำบักถั่วฝีมือเพิ่นนะครับ ตัวนี้บ่าวเชนย่าง หมักซอสอย่างดี แจ่วขมก็มี ผักอยู่ด้านข้าง ยับเข้ามา <laughs> มันสิออกนอกเฟรมนอกกล้อง มาจัดเลย แซ่บแน่นอน ฝีมือบ่าวเชนมื้อนี้ เพิ่นคิดอยากนะครับ ก็เลยจัดให้เพิ่น เพิ่นว่าอยากย่างซี้นว่าซั่น
ย่างซี้น
เออ ย่างซี้น เป็นจั่งใด นัวบ่
นัว
คุยเอา
คิดอยากค่ะพี่น้อง ตำถั่ว นี่
ใส่กับแจ่วขมลองเบิ่งก่อน
ครับ
แซ่บอีหลี
ใส่มือด้วยค่ะ พอดีเนาะ
ใส่เลย กินสองคนดอก <laughs> คู่กันเถอะนะ ย่างก็มี
คันแทนาคือมาอยู่เทิงเขียง
กวนแท้เนาะ ศอกได้เนี่ยทั้งเนี่ย
หมักแล้วก็มาย่างหอมเนาะ หมักรสดีซอสหอยซื่อๆ บ่
นั่น ใส่เกลือจังหวะ เกลือ เออ บอกเปล่า
ยำแหลกอยู่บ่
ฟังเสียงรถพี่น้อง
เอาดีๆ เด้อ คาคอเด้อ
นี่ล่ะ ถ้าย่าง ถ้ากินดิบเนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย ถ้าย่างมันจะเหนียวจักหน่อย
ว่าแม่นยำหมากฝรั่งบ่
แม่น
หิวข้าวจนสั่น
เนื้อคาลังก็มี
ว่าสิกินฮ้อนๆ เย็นก่อนซ้ำ
พออุ่นๆ พอดีครับ
กว่าสิตั้งกล้องแล้ว อันนี้เนื้อลายบ่
แม่น บ่ได้ออกกล้องนำเพิ่นหลายมื้อแล้วครับ เอฟซีเพิ่นก็ถามหา
ปล่อยให้เพิ่นสายเดี่ยวค่ะ
เพราะว่าช่องเพิ่นก็มีอยู่ครับพี่น้อง แซ่บอีหลี
จั่งซี้ตั่วจั่งมีแรงท้อง
ช่วงนี้จัดแต่เมนูเนื้อเด้อครับ เนื้อพูด เฮ็ดอยู่นี่จักเท่าใดเมนูล่ะครับ ยังบ่เบิดอยู่ เดี๋ยวตากฮ้อนหลอด <laughs> คุ้มคัก ตุ้ยแจ่วขม แซ่บ ปลาแดกตอนมา
ยำแหลกแหน่บ่แหลกแหน่ก็ลื่นโลด หาหยัง ลืมคาว ย่างเนื้อถิ่มไว้ อีกก่อนจักคำสองคำ ยำขาดบ่น้อ อันนี้เป็นตาหอมเนาะ
แม่น เสือเด่น เหนียวอยู่มันแซ่บ
แต่ว่าคือไหม้แท้
อย่าคิด
อีกคำหนึ่งสิไปเบิ่งเนื้อ เดี๋ยวสิไหม้ก่อน ย่างเนื้อไปให้น้องลูกกี้ค่ะพี่น้อง สู้เด้อ
บ่อนไฟมันมอดแล้วบ่
จ้ะ ขอใส่
ยับเข้าบันพี่น้อง พ่นเบิ่งเพิ่นย่างเนื้อข้างหลัง หันหลังให้พร้อม <laughs> เอากันไปนะ
คุ้มทรัพย์ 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 คุ้มทรัพย์
โอ้ ชื่อหมาก็จะเป็นม่วนกว่าคน <laughs> ขุมทรัพย์พะนะ แบบสุกถามว่าแซ่บบ่ แซ่บอีกแบบเลยครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าสำหรับบ่าวเชนเนี่ย ถามว่ากับดิบเนี่ย <laughs> บ่ต้องพูดถึง มักกินดิบหลายกว่าครับ ภาพสองภาพสามโลด ใส่แจ่วขม มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นอยากก็เลยจัดเมนูสุกๆ ให้เพิ่น <laughs> เหนียว <coughs> กำมับจนติงพี่น้องเลยยำ โพด ช่วงนี้กินแต่เนื้อ ใช้งานหนักขนาด หัว เผ็ดละพี่น้องเอ้ย เผ็ดตำบักถั่ว เอามันเบิดซะเถาะ เอาคำสุดท้ายฝากพี่ต่อน้องครับ แซ่บคักคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าครับ ย่างซี้นหรือว่าย่างเนื้อนะครับ ตำถั่วมื้อนี้ เด็ดเลยเมนูเนี่ย